สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แหล่งสร้างคนดีบ้านพึ่งมัทุรีประชาสรรค์ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกลุ่ม ซี โอ ฟากมูลกันทรารมค่ะ สำหรับวันนี้โรงเรียนบ้านพึ่งมัทุรีประชาสรรค์ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เป็นสนามในการจัดการแข่งขัน กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และศิลปทัศนศิลป์ค่ะ ภาพบรรยากาศโดยรวมในวันนี้ได้มองเห็นถึงสายตาความมุ่งมั่นตั้งใจของนักเรียน คุณครูผู้ฝึกซ้อม ตลอดจนคณะกรรมการที่มาจัดการแข่งขัน เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของนักเรียน พัฒนาศักยภาพของตนเอง ก็ขอให้ความมุ่งมั่นตั้งใจของท่าน ได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ท่านได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ในทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ